วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา ซึ่งพระสงฆ์ ทั้งหลาย ทุกคนทุกแห่งในประเทศ ของไทยเรา นอกจากพระสงฆ์เถื่อน พระสงฆ์ที่ รู้จักวินัยแล้ว ก็จะต้อง อยู่เข้าพรรษาณ วัดหนึ่งวัดใดหรือสำนักสงฆ์หนึ่งสองใด ตั้งแต่หนึ่งองค์สององค์ก็อยู่ได้ทั้งนั้นอธิษฐานได้ทั้งสิ้น แล้ว <coughs> อย่างที่อ่าน คำทางที่เรียกว่า ข้อพอควรปฏิบัติของพระสงฆ์ ที่ว่าถือธุดงควัตร10 ข้อ และไม่ควรพูด10 ข้อควรพูด10 ข้อ ถือธุดงควัตร13 ข้อเลือกถือออกหรือจะถือทั้งหมด แล้วก็ สิ่งที่ควรพูด10 ข้อสิ่งที่ไม่ควรพูด10 ข้อเราก็ได้ยินอยู่แล้ว นั่นก็เพื่อเป็นการขัดเกลากิเลส ให้มันเบาบางลง หรือผู้ที่ขยันหมั่นเพียรจริง ก็อาจทะลุถึงพระนิพพานได้ เราทุกคนนี้ ล้วนแต่ว่าเป็นผู้มีบุญ เพราะได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาพบพระธรรม ได้พบพระสงฆ์ ถึงแม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราไม่ได้พบได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ก็จริง แต่พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า ผู้ใดเข้าถึงธรรม ผู้นั้นเข้าถึงพระองค์ ผู้ใดมีดวงตาเห็นธรรม ผู้นั้นก็เห็นพระองค์ อันนี้ก็เป็นสัจจะอีกนั่นแหละ เพราะได้พบมาเช่นนั้นจริงทุกอย่าง ไม่เห็นตรงไหนที่ว่าพระพุทธเจ้า สอนไว้ว่าไม่จริง แต่มันอยู่ที่การปฏิบัติ อันนี้นี่ก็เข้าพรรษา เรา ทุกๆคน ได้เตรียมจิตใจกันบ้างหรือไม่ ที่ว่า จะทำอย่างไรดีกับตัวเรา ให้เป็นชาวพุทธให้เป็นคนพุทธให้สมบูรณ์ ให้ดียิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่า ปีนี้เดือนนี้อยู่อย่างนี้ ปีหน้าเดือนหน้าอยู่อย่างนี้ ให้มันดีกว่าอย่างนี้ขึ้น มันจะมิดีกว่าหรือ ไอ้เรื่องการงานต่างๆของเรานั้น ไม่ต้องพูดถึงหรอก เราทำไปจนตายมันก็ไม่หมดสิ้น ต้องทำอยู่นั่นแหละ ตายแล้วบางทีนอนเจ็บอยู่ นอนไข้อยู่ จิตก็ยังห่วงงานกังวลงานกังวลต่องาน หรือบางทีผูกวัวผูกควายไว้เป็นห่วง ควายขณะที่นอน พังงับพังงับอยู่แล้ว นี่อย่างนี้เป็นต้น ไอ้ชีวิตของตนหาเป็นห่วงไหมแต่ พระไปพะวงเป็นห่วงวัวเป็นห่วงควาย บางทีก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลาน ไม่รู้ไปไหนกลัวจะเป็นอันตราย นี่ มันอย่างนี้มันเขาล้วนแต่ว่าเราติดอยู่ในวัตถุทั้งสิ้นนั่นแหละ ทั้งเข้าพรรษาแล้ว อย่างบางคนเมื่อ ไม่เข้าพรรษา เคยพบมาหลายคนแล้ว ดื่มสุราหัวราน้ำ ไม่มีวันหยุดทั้งวันทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเที่ยงละบางที แต่พอเข้าพรรษาปุ๊บ หยุดกึกทันที3 เดือนไม่ดื่มไม่ดื่มเลย แต่พอออกพรรษาวันแรมค่ำตั้งแต่เช้าจนค่ำตามเดิม เขาถือได้3 เดือน แต่ทีนี้เรา เมื่อเราทำบุญไว้3 เดือน เราก็ต้องขึ้นสวรรค์ได้ขึ้นสวรรค์ที่เป็นมนุษย์3 เดือน แล้วไอเราทำบาป9 เดือนเราก็ลงนรก9 เดือน เราคิดดูที่ว่าเป็นยังไง มันดีไหม ก็อย่างที่ยืนยันไว้แล้วว่านรกมีสวรรค์มี ถ้าใครอยากลงเมื่อฟังธรรมแล้วก็จงทำให้ ตรงกันข้ามกับธรรมที่สอนนี้มันก็มีหวังทุกคนแหละ ว่าอยากฆ่าเขาก็ไปฆ่าเขาสิมีหวังอะ อยากขโมยเขาก็ไปขโมยเขา อย่าดื่มสุราก็ไปดื่มก็อย่าโกหกก็โกหกก็ อย่าผิดลูกผิดเมียใคร ไปเป็นชู้กับเขาเขาไปทำเขา ไม่ทันตายก็นรกดิบมันมนุษย์เนี่ยมันโดนเจอเขาก่อน เจอเขาก่อน นี่ ฉะนั้น ในเมื่อเรามีปัญญาแล้ว วางธรรมะ ไอ้จิตใจของเรานะมันเป็นธาตุต่อตัณหากิเลสอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าเราไม่มีสัจจะเราไม่ใคร่ครวญให้มันดีมีใจเด็ดเดี่ยว ว่าเราจะหยุดเราจะทำแต่ความดีความชั่วเราจะไม่ทำเราต้องมีอย่างนี้ ถ้าเรามีสัจจะอย่างนี้เรามาก็ทำได้ความดี ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป